สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับท่านอิมและก็พลังของเขา ว่าท่านอิมเนี่ยอาจจะมีความสามารถและก็พลัง ที่มันเป็นเทพเจ้าเหมือนกันกับลูฟี่หรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะมีคำใบ้เพิ่มเติม เกี่ยวกับพลังและความสามารถท่านอิม และก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่ซัตเทิลเขานั้นเหมือนกับว่าถูกดึงพลังกลับ จนเขานั้นแก่ตายลงไปแล้วก็มีฟิกแลงกาลิงที่ได้เข้ามาแล้วก็ได้มีการรับตำแหน่งแทนใช่ไหมฮะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าท่านอิมเนี่ยเขานั้นเหมือนกับว่าสามารถดึงพลังกลับ และก็น่าจะเป็นคนที่มอบพลังให้กับเหล่าห้าผู้เฒ่า มันก็เลยมีการวิเคราะห์กันนะว่าท่านอิม ความสามารถพลังผลปีศาจของเขาเนี่ยมันมีความสามารถในการมอบพลังและก็ดึงพลังกลับ แล้วก็ทำให้คนคนนั้นนั้นเป็นอมตะ ไม่แก่ไม่ตายและก็สามารถฟื้นฟูร่างกายได้ใช่ไหมฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีคนสังเกตเห็นนะว่า สายฟ้าสีดำในตอนที่ซัตเทิลถูกท่านอิมนั้นดึงพลังกลับแล้วก็ตายลงเนี่ย ในตอนนั้นสายฟ้าสีดำพวกนั้น มันมีลักษณะเหมือนกับหน้าคน แล้วก็เหมือนกับวิญญาณที่กำลังกรีดร้องอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้ในตอนนี้เกิดการวิเคราะห์กันว่าท่านอิม เขานั้นจะมีความสามารถในการควบคุมความตาย หรือว่าความสามารถอะไรทำนองนั้นหรือเปล่า แต่ว่าเนื่องจากเนื้อหาในปัจจุบัน มันมีเรื่องราวที่เราได้เห็นว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ย ในตอนนี้พวกเขาอยู่ที่เอลบาฟ และที่เอลบาฟนั้นก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าชายโลกิ ต้นไม้ขนาดยักษ์ที่มันน่าจะเป็นต้นอิกดาซิล แล้วก็เรื่องราวก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราได้มีการวิเคราะห์กันไปนะว่าเรดไลน์มันน่าจะเป็นตัวแทนของหุ่นยักษ์ยอมุนกันหนึ่งในร่างบอกเหตุของสงครามแร็กนาร็อก ซึ่งนั่นก็เลยทำให้เราได้เห็นนะว่าเนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับตำนานนอร์สและก็มีโอกาสสูงมากที่อาจารย์โอดะจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามแร็กนาร็อกมาเป็นต้นแบบการต่อสู้ในสงครามในอนาคตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าท่านอิมเขานั้นจะมีความสามารถพลังผลปีศาจที่มันมีความเกี่ยวข้องกับตำนานนอร์สในพวกนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะน่าสนใจนะว่าท่านอิมพลังผลปีศาจของเขานั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับเทพนอร์สอะไรพวกนี้หรือไม่ เพราะว่าดูจากความสามารถในการสั่งตายมอบพลังให้กับห้าผู้เฒ่าทำให้ห้าผู้เฒ่านั้นเป็นอมตะ เรื่องราวพวกนี้ก็จะไปตรงกับเทพตำนานนอร์สที่มีความสามารถแบบนี้เหมือนกัน และเทพนอร์สองค์นั้นเนี่ยก็เป็นเทพที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดบอกนะว่าในอดีตเนี่ยท่านอิมนั้นชิงผลปีศาจผลนี้ไปก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรขนาดนั้น และผลปีศาจเทพที่ว่านั้นเนี่ยนั่นก็คือความสามารถของโอดิน เพราะว่าโอดินเนี่ยเป็นเทพเจ้าที่มีความสามารถสูงมาก แถมยังเป็นราชาของแอสการ์ดสถานที่ที่มีเหล่าเทพเจ้าอยู่ที่นั่น โดยที่แมริจัว สถานที่ที่ท่านอิมอยู่ที่นั่นเนี่ยก็จะมีพวกเผ่ามังกรฟ้าที่เปรียบเทียบตัวเองเป็นเทพเจ้าของโลกใบนี้เหมือนกัน มันก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าอาจารย์โอดะจะทำให้ความสามารถท่านอิมเนี่ยเป็นผลปีศาจที่มีความสามารถของโอดินหรือไม่ เพราะว่าจากที่ดูมาความสามารถโอดินเนี่ยนั่นคือความสามารถในการมอบความตาย และก็ความสามารถในการคืนชีพ ซึ่งนี้ก็จะเป็นความสามารถที่เราได้เห็นว่าแซเทิร์นเนี่ยได้ถูกท่านอิมนั้นสั่งตายก่อนหน้านี้ และความสามารถของฮาผู้เฒ่า มันก็จะมีความสามารถฟื้นฟูและก็ไม่แก่ไม่ตายใช่ไหมฮะ และนอกจากนี้โอดินเนี่ยยังมีความสามารถในการมอบพลังแถมเขายังมีความสามารถในการ teleport ไปยังสถานที่ต่างๆที่ต้องการได้อีกด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าท่านอิมเนี่ยมีความสามารถพวกนี้เหมือนกับโอดินมันก็จะไม่น่าแปลกใจที่เหล่าห้าผู้เฒ่าจะมีความสามารถเป็นอมตะไม่แก่ไม่ตายและก็ฟื้นฟูร่างกายตัวเองได้เพราะว่านั้นก็อาจจะเป็นความสามารถที่ท่านอิมได้ให้มาเหมือนกัน และความสามารถจากพลังผลปีศาจเนี่ยมันก็อาจจะมาจากความสามารถท่านอิมเหมือนกันนะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นก่อนหน้านี้แซเทิร์นเขานั้นก็จะมีความสามารถในการมองและก็จัดการศัตรูและเขานั้นก็ยังมีความสามารถในการวาร์ปในการวาร์ปตัวเองและก็พาห้าผู้เฒ่าคนอื่นมายังสถานที่ที่เขานั้นอยู่ได้อีกด้วย ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นความสามารถที่ท่านอิมนั้นได้มอบให้กับแซเทิร์นเหมือนกัน และนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดความสามารถพวกนี้เนี่ยมันคือพลังที่ได้มอบให้แซเทิร์นนั่นก็หมายความว่าท่านอิมเนี่ยก็น่าจะสามารถใช้พลังและความสามารถพวกนี้ได้เหมือนกัน และแถมโอดินนี่ก็ไม่ได้มีความสามารถแค่นี้นะฮะเพราะว่าเขานี่ยังมีความสามารถและก็สัตว์เลี้ยงมากมายและก็ไม้เท้าหรือว่าหอกที่ใช้ในการต่อสู้ได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูนะท่านอิมถ้าเกิดว่าเขานั้นมีความสามารถผลปีศาจเทพโอดินเนี่ยมันจะทำให้เขานั้นมีความแข็งแกร่งและความสามารถที่มากขนาดไหน และก็หนึ่งอย่างถ้าเกิดท่านอิมเขานั้นมีความสามารถโอดินขึ้นมาเนี่ยนั่นก็จะหมายความว่าเนื้อเรื่องทุกอย่างนั้นก็จะลงล็อกเพราะว่าในตอนนี้ก็จะมีโลกิโอดินต้นไม้อิกดาซิลเดดไลน์ที่เป็นตัวแทนยอมุนกันซึ่งพวกนี้ก็จะได้เห็นว่าในตอนนี้เนี่ยเรื่องราวทุกอย่างในวันพีซได้พร้อมแล้วนะฮะที่จะได้มีการปูไปสู่เรื่องราวแร็กนาร็อกซึ่งมันคือสงครามใหญ่ที่จะได้เกิดขึ้นหลังจากนี้ และสงครามแร็กนาร็อกที่ว่านี้เนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงการต่อสู้ที่หนวดขาวนั้นพูดเอาไว้นะว่าหลังจากที่มีคนจำวันพีชเนี่ยในตอนนั้นรัฐบาลโลกนั้นจะได้เจอเข้าสงครามใหญ่และสงครามใหญ่ที่ว่านั้นเนี่ยก็อาจจะมีต้นแบบมาจากสงครามแร็กนาร็อกซึ่งมันคือการต่อสู้รัฐบาลโลกเผ่ามังกรฟ้าท่านอิมนั้นก็ห้าผู้เฒ่าในศึกสงครามขั้นสุดท้ายก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้น่าคิดและก็น่าสนใจนะท่านอิมเขานั้นจะมีความสามารถผลปีศาจสายโซออนที่มีความสามารถของเทพในตำนานเหมือนกับลูฟี่หรือเปล่าเพราะว่าดูจากความสามารถท่านอิมในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะไปตรงกับเรื่องราวโอดินนะฮะที่เขานั้นมีความสามารถและก็พลังแบบนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูและก็รอลุ้นกันนะว่าท่านอิมเนี่ยเขานั้นจะมีความสามารถพลังผลปีศาจในตำนานพลังผลสายโซออนเทพโอดินหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้คงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีความสามารถอื่นหรือว่ามีเรื่องราวเชื่อมโยงอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ